โอ้ย สวัสดีจ้า โอ้ย วันนี้ยายเพ็ญพาสวยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะมือถือทำอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ไม่รู้เป็นไรมันเต็มนะคะ แต่วันนี้นะจะลองดูทางอะไรนะ คอมพิวเตอร์ เก่งจัดพี่น้องเอ้ย มันไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวดูแล้วมันจะไม่ค่อยชัดเนาะ เห็นไหม เออ อย่างนี้ดีกว่า เออ ฉันน่ะมองเห็นพี่น้องไม่ค่อยชัด เพราะมันสะท้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สะท้อนกระจก เอามุมนี้ก็ได้นะจ๊ะ ทีนี้ค่ะ นี่ค่ะ สไตล์เหมือนเดิมค่ะ เสื้อเชิ้ตค่ะ วันนี้นะคะ เสื้อเชิ้ต ก็วันนี้กำไลสีแดงนะจ๊ะ แดงเลือดหมูป่ากระแดงจ้ะ วันนี้นะคะ จะมาชวนพี่น้องมาเป็นยูทูบเบอร์กัน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ายายเพ็ญเนี่ย อยากพาพี่น้องสวยกับพี่น้องรวยจ้ะ สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อแล้ววะพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นไหมจ๊ะ วันนี้เด้อ ฉันจะมาบอกพี่น้องเองว่า ฉันอยากให้พี่น้องเองหมดกันนะคะ ไม่ว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย เพื่อนใน Facebook หรือว่าอยู่เมืองนอกก็แล้วแต่นะคะ ฉันน่ะอยากมาชวนให้พี่น้องเป็นยูทูบเบอร์กันให้หมด เพราะอะไร จะได้รวยไปด้วยกัน ใครไม่อยากรวยฉันไม่เชื่อด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนเองที่มาพูดถึงเรื่องข้อดีที่เป็นการเป็น YouTube นะคะ ให้พี่น้องฟังนะคะ ฉันก็สไตล์เดิมค่ะ พูดภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ให้เสียงใสนิดหนึ่งค่ะ ปกติอะไรรู้ไหมพี่น้อง ฉันน่ะทำไมเสียงแหบ พี่น้องรู้ไหม เถียงพ่อเถียงแม่น่ะ เสียงใสแจ๋วเลยเอง ก็นินทาเขาพี่น้อง ใสในเสียงเชียว เอ๊ะ อยากจะตีตัวเองสักทีหนึ่ง แต่วันนี้ฉันว่าฉันเสียงใสนิดหนึ่งนะจ๊ะ แต่วิวนะคะ เหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อ วิวเงินล้านนะจ๊ะ เหมือนเดิม ไปบ่อนอื่นไม่ได้ดอก เพราะวังมันมีแค่นี้ วังฉันน่ะมันน้อย โอ้ย พูดวังใหญ่ดีกว่า เพราะมาได้แค่ทีละสามคน ถ้าเกินนั้นแล้วมันจะอึดอัด จักกะเดียมกันค่ะ ก็เลยว่าจะมาเข้าเรื่องนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ว่าทำไมวันนี้ฉันลองไอ้อะไรนะ คอมพิวเตอร์ส่งโดยตรงจ้ะ มาเชิญชวนพี่น้องเองหมดกันเลย พี่น้องเองหมดกันเลยค่ะ มาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ ขอโทษที่นั่งขัดสมาธิด้วย เพราะว่าฉันเจ็บแขน ก็มีบ่อนเดิมนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็อยากให้มาชวนทำเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม มันมีข้อดีตั้งหลายอย่างพี่น้อง แต่ฉันสรุปมาง่ายๆเด้อ พูดสรุปวิชาการนิดหนึ่ง พูดไอ้ย่อๆมาจักนิดหนึ่ง จักได้จักห้าข้อก็พอเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้น่ะ ทำไมฉันอยากให้พี่น้องมาทำ ถูกไหมจ๊ะ เพราะว่า ข้อหนึ่ง แต่ข้อสุดท้ายนะคะพี่น้อง ใครๆก็อยากได้ ใครๆก็อยากทำ ไม่อยากพลาดโอกาสทองถูกไหมจ๊ะ เอาเรามาดูฟังข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือช่วยชาติค่ะ ช่วยชาตินี่หมายถึงว่า ถ้าพี่น้องมาทำเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ ก็คือพี่น้องได้อยู่บ้าน พี่น้องมีอะไรทำได้ส่งวิดีโอไปให้ใครๆต่อใครดูได้หมดกันเลยค่ะ ได้คนทั่วโลกดูว่าพี่น้องเข้าไปถึงไหนถึงหนึ่งกันแล้ว ถูกไหมคะ นี่คือเหตุผลว่าได้ช่วยชาติ และอีกอย่างไม่ต้องไปอะไรนะ หยุดเชื้อโควิด หยุดอยู่บ้าน ถูกไหมคะ ได้มีอะไรทำพี่น้องไม่ต้องไปคิดเรื่องคนอื่นไม่ต้องคิดอะไร คิดแต่เรื่องนี้ได้อยู่บ้าน อะไรแต่งตัวงามตาพี่น้องได้ออกโทรทัศน์เองไหมออกโทรทัศน์ก็เข้าดาเห็นไหมฉันยังได้ออกเลย ฉันน่ะคนบ้านนอกแต่แท้เด้อมันจะบอกไปให้อ้าวเลยเองมาข้อสองนะจ๊ะข้อสองก็คือโรคซึมเศร้าพี่น้องโรคซึมเศร้ามันก็จะหายไปจ้ะเพราะอะไรรู้ไหมโรคซึมเศร้าจากเองที่เคยคิดว่าเองป่วยอย่างฉันใช่ไหมครับผ่าตัดแขนนะพี่น้องผ่าตัดแขนเสร็จเนี่ยนะฉันก็คิดแต่ว่าโอ๊ยป่วยฉันไปไหนไม่ได้ดอกถูกไหมจ๊ะฉันน่ะเจ็บป่วยโอ๊ยฉันอ่อนแออ่อนแอแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ฉันก็หายซึมไปพอฉันมีเรื่องอะไรทำแต่ฉันก็เจ็บนะครับพี่น้องเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เห็นไหมแขนฉันยังนี่เห็นไหมจ๊ะไหนเห็นไหมคะเนี่ยโรคซึมเศร้าก็หายไปโรคคิดมากโทษทีนะคะเรื่องคนข้างเคียงอะบางทีก็ทำให้เองเสียใจนิดนึงแหละเองก็ไม่ได้คิดเรื่องเขาให้เขามาคิดเรื่องเองเบ้างถูกไหมจ๊ะเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้นะแฟนทำไมสวยทำไมมีเรื่องอะไรทำได้ออกโทรทัศน์ได้แต่งหน้าแต่งตาเห็นไหมคะโรคซึมเศร้าหายไปจ้ะแล้วคนผลพลอยได้คนข้างเคียงก็ชื่นใจว่าเองมีอะไรทำเองมีค่าพี่น้องเห็นไหมจ๊ะอ้าวต่อไปเป็นข้อที่สามจ้ะข้อที่คือได้งานอดิเรกชนิดหนึ่งถูกไหมคะกับพี่น้องได้งานอดิเรกหมายถึงว่าก็ได้แบบว่าได้เรียนรู้ว่าเขาไปถึงไหนถึงหนึ่งกันแล้วเองมัวแต่อยู่ตรงนี้อะไรเย่ไปดูเขาพี่น้องดูเขาว่าเขาทำอะไรเองได้ความรู้ได้ตลกได้มายิ้มได้อะไรตั้งหลายอย่างพี่น้องในโลกออนไลน์น่ะโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้นะเขากินไปตะลุดเปิดปึงไปถึงไหนแล้วพี่น้องเองจะมัวอะไรล่ะทำอะไรนั่นมัวแต่ไปถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปสมมติว่าพี่น้องได้ถ่ายรูปใช่ไหมคะได้ไปเดินนาได้ไปทำไรนาสวนผสมพี่น้องถ่ายวิดีโอให้หมดเลยแล้วเอามาลง YouTube กันเห็นไหมมันก็เป็นงานอดิเรกชนิดหนึ่งไม่วางได้พี่น้องคิดแต่เรื่องว่าจะทำอะไรเป็นวิดีโอให้หมดถูกไหมจ๊ะนะเห็นไหมเอาข้อหนึ่งช่วยชาตินะคะข้อสอง โรคซึมเศร้าหาย ข้อ 3 เป็นงานอดิเรก ข้อ 4 เดี๋ยวพี่น้อง โรคนินทานะ ก็ไม่อยากนินทาใครดอก พี่น้อง หายไปในตัว เพราะอะไร มีแต่เรื่องคิด ทำนู่นทำนี่ ทำสารพัด มัวแต่แบบ ไม่ต้องพี่น้อง หายหมดจ้ะ เห็นไหม ดีไหมจ๊ะ มาเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ฉันไม่ขี้ปดดอก มาเถอะ เชื่อฉันจักนิดหนึ่งก็ช่าง ไม่ว่ากัน ใช่ไหมจ๊ะ ใครไม่เชื่อก็แล้วไป คนที่เขาทำเก่งน่ะ เขาทำไปแล้วเขาฉลาดเนาะ ไอ้เองปึกอย่างฉันน่ะ ฉันก็อยากให้พี่น้องมาช่วยกันทำ ช่วยอะไรนะ ทำกันให้หมดทุกอย่างนะจ๊ะ จะได้โทษทีจะช่วยกัน นี่ก็ต้อง อุ้ย จะบอกให้ดูมีแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะ เห็นไหม เห็นไหม มาทำกันด้วยจ้ะพี่น้อง เอาอะไรรู้ไหมคะ ข้อที่ 5 อย่าพลาดเด้ออันนี้นะ ฉันจะไปรู้นี่พี่น้อง ว่า โอ้ เอาข้อ 5 ก่อน เอาข้อ 5 นะก็คือว่า โรคไหล เงินทองไหลมาเทมา มันร้องคืออึ่ง ใครจะไปรู้ แต่อึ่งบ้านใครบ้านมันเด้อพี่น้อง ร้องแบบไหนน่ะ นาใครนามัน ฉันไม่รู้ดอกเด้อ อันนั้นไปฟังเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่ฉันพูดว่าเงินทองไหลมาเทมาเนี่ย เพราะว่าใครจะไปรู้ว่าพี่น้องน่ะ มีวิดีโออันนิดหนึ่งที่ปังที่ถูกทั่วโลก แล้วเขาไล่มาเป็นล้านมา แกจะไปรู้นี่ ถูกไหม ฉันพูดถูกไหมพี่น้อง เห็นไหม ถ้าเกิดได้ล้านไมล์นะ แกโทษทีนะ แก โอ้ย กระเป๋าเต็ม ไอ้เนี่ย ตังค์อะเต็มกระเป๋าเนาะ ถูกไหมจ๊ะ เห็นไหม อย่างฉันไม่ขี้โป๊ดดอกพี่น้อง มาทำกันเด้อ มาทำกัน ถ้าพี่น้องรวยแล้วอะไรรวยดานี่นะ ได้ทำหมดกัน ก็คิดดูสิพี่น้อง ประเทศไทยตั้งหลายล้านคน แล้วเพื่อนฉันใน Facebook อีก แล้วเพื่อนฉันอยู่บ้านตากแดด บ้านนางรอง บ้านพิษณุโลก บ้านอะไรที่อยู่ต่างจังหวัด ที่เรียนหนังสือด้วยกัน ก็เรียน ป.1 ป.6 เรียนอะไรก็ช่างค่ะ มาทำกันให้หมดนะจ๊ะ เห็นไหม ถ้าคนไทยเจอกัน ถ้าคนไทยอยู่ดีมีแรงด้วยกัน ถูกไหมคะพี่น้อง เองเจอกันเองก็แฮปปี้ ยิ้มให้กัน มันก็ได้หน้าตาเบิกบาน ได้ความสุข ได้อะไรตั้งหลายอย่าง เห็นไหม ข้อดีของการเป็นยูทูบเบอร์ แต่ไอ้เป็นไม่เป็นน่ะ แกก็ไปค้นหาเอากันเด้อจ้ะ ฉันจะบอกมาทีหลังว่าอาจารย์คนไหนที่แบบว่าทำช่อง YouTube แล้วเองเข้าใจ ปึกอย่างฉันนะจ๊ะ ฉันพูดหมายถึงปึกอย่างฉันเด้อ แต่ถ้าคนไหนเก่งฉันก็ไม่ขอลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ขอลบหลู่ค่ะ เข้าไปแล้ว เข้าไปได้ดีเองก็ดีใจเขา แต่คนที่ปึกอย่างฉันน่ะ ก็คือฉันที่ไป วิดีโอหน้าฉันจะมาบอกว่าอาจารย์คนไหน เพราะว่าเองต้องไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะเองเป็นคนปึกถูกไหมจ๊ะปึกก็ไปช้าๆแต่คนไหนเก่งแล้วเก่งเลยก็ขอชมเชยนะจ๊ะแต่พี่น้องน่ะมาทำเป็นยูทูบเบอร์กันด้วยค่ะได้ใช้เวลาที่ มีเวลาที่แบบว่าอยู่บ้านหยุดเชื้ออยู่โควิดช่วยชาติอย่างนี้นะคะได้อยู่บ้านมีอะไรทำได้แบ่งปันความรู้ให้แต่ละคนทั่วโลกได้ดูเห็นไหมคะข้อดีเห็นไหมคะ อย่าคิดนานเด้อพี่น้องเด้อคิดแต่แค่คืนเดียวก็พอแล้วก็มาทำซะ เชื่อฉันเถอะนะเชื่อฉันจะคนนึงก็ได้ ไม่ต้องเชื่อหมดกันดอก เชื่อ 4-5 คนฉันก็ภูมิใจแล้วจ้ะ ถ้าแกได้ดีมีแรงนะพี่น้องได้ดีมีแรงฉันก็ดีใจได้ แล้วฉันจะได้แวะกินข้าวได้ถูกไหมจ๊ะเห็นไหมมันเป็นสิ่งที่ดีจ้ะพี่น้องเห็นไหมมาทำเด้อจ้ะวันนี้นะฉันนะไอ้วิดีโออันนี้นะ ไอ้มือถือฉันน่ะไม่ดี ลองมาทำอันนี้ดูฉันมาลองไอ้อะไรนะไอ้เครื่องอะไรนะ เครื่องคอมพิวเตอร์แต่ฉันว่าไม่ค่อยคือฉันหรอกฉันว่ามันห่างโพด ฉันพี่น้องว่าแม่มันห่างโพดนะยังไงดอกฉันไม่ค่อยถนัดมือถือฉันนะพี่น้องเอ้ยทำไมเต็มเร็วกว่านี้ เอางี้แล้วกันนะคะพี่น้องถ้าถูกใจฉันถ้าเกิดคิดถึงยายเพ็ญพาสวยพารวยนะคะก็วันนี้นะเชิญชวนพี่น้องมาทำซะเด้อ แล้วก็ไม่ต้องมาเชื่อฉันมาก ถูกไหมจ๊ะทำไป ได้มีอะไรทำถูกไหมจ๊ะ วันนี้ฉันก็ลองมาแค่นี้ก่อนฉันจะมาลองอะไรนะลองไอ้ คอมพิวเตอร์ว่ามันดูหน้าตาฉันเป็นยังไง โอเคนะจ๊ะไงก็ได้วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะขอให้พี่น้องเอาไปคิดนิดนึงคิดก็คิดอย่านานมาเป็นยูทูบเบอร์กันนะจ๊ะเห็นไหมมีข้อดีตั้งหลายอย่างเอาไปคิดเอาไปทำกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่คลิปครั้งที่แล้วนะคะมีคนดูมากมาย แล้วก็ขอบคุณปาคาราด้วยค่ะไอ ช่อง โหระพาชาแนลค่ะที่ดันก้นฉันพี่น้องเขาอยากให้ฉันไอ้ดังเอง ให้ฉันดังนะพี่น้องอยากให้ฉันดัง ถูกไหมคะ แต่วันนี้หน้าตาฉันจะบวมนิดนึงเด้อพี่น้อง นอนไม่ค่อยหลับจ้ะ ปวดแขนฉันกินยามาเมื่อคืน แล้วก็ขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจทุกคำชมค่ะที่มาติยายเพ็ญพาสวยยายเพ็ญพาสวยดาและพารวยดาเด้อสองอย่างนะจ๊ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะขอมีเวลาวันที่ดีค่ะขอบคุณนะคะ คนที่เก่งที่เก่งไปด้วยจ้ะขอโทษทีนะคะถ้าเกิดไปพูดอะไรที่ว่าผิดเขาอะไรเงี้ยนะคะผิดกฎผิดอะไรนิดหนึ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะยายเพ็ญพาสวยนะมือใหม่ ขอบคุณนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวมาเจอกันงวดหน้านะคะว่ายายเพ็ญน่ะที่ทำไอ้เขาเรียกอะไรนะมือใหม่ใช่อะไร ใช่สิ่งของง่ายๆในบ้านไม่ต้องไปซื้อพี่น้อง โปรดติดตามก่อนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะแค่นี้นะจ๊ะ